ทุกคนสวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราส่องดูเลขทูปกันนะคุณผู้ชมนะคะ <coughs> ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่องดูเลขทูปกันรัฐบาลไทยไอติมลงให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลขทูปวันที่16เนี้ยปู่ย่าท่านจะให้เป็นเลขอะไรยังไงบ้างนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวย ใครพิมพ์คอมเมนต์ว่ารวยขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ถูกรางวัลใหญ่3ตัวแตก4ตัวแตก3ตัวแตกพอ <coughs> 3ตัวแตก2ตัวแตก ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ไหนทุกคนลองคอมเมนต์ซิว่าชอบตัวเลขอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาซิว่าทุกคน หลายๆคนมีเลขในใจอะไรยังไงบ้างลองคอมเมนต์มา <coughs> ลองคอมเมนต์มาซิว่าเลขอะไรยังไง รวยๆนะคะ111คนดู เดี๋ยวเรามาช่วยกันส่องดูเลขทูปนะ ทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยค่ะเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกัน7เด่นบนค่ะ7เด่นบนเลย ซื้อบนเลยค่ะ7บนบางคนวิ่ง7นะ งวดที่แล้ววิ่งอะไรนะงวดที่แล้ว วิ่ง8 749ใช่ไหมคะคุณจินตนา เลิศ749รวยๆไปด้วยกันค่ะนะคะขอให้ร่ำขอให้รวย คุณอรวรรณรวยๆค่ะ สาธุนะคะคุณแสงเดือน715เนาะเลิศเวอร์ ไหนใครซื้อรัฐบาลไทยเลขอะไรบ้าง <coughs> ไหนใครซื้อเลขรัฐบาลไทยเลขอะไรบ้างเอ่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอุ้ยเลขอะไรเนี่ย เลข7หรือเปล่า <laughs> อุ้ยเชียร์แต่จะให้เป็นเลข7ให้ได้เถอะ เลข1เหรอ อุ๊ยเลข1มาละถ้า107นี่สวยเลยนะ ถ้า107นี่คือสวยเลยแหละ412เหรอ เอาเลข1มาแล้วนะเธอ รอดูเลยอันค่ะคุณไอติมนะจริงเหรอ ใช่ใช่7แต่ไอติมชอบบนเลยแหละไอติมชอบบน แต่รอบที่แล้วก็ถือว่าไม่หลุดนะให้ไอติมเคาะ85มันออก85อะไรนะ852เหรอ เออ ไอติมให้853มันออก852อะงวดที่แล้วอะเคาะ85งวดนี้ไอติมเคาะ7อะ แต่ก็ระวัง หลักร้อยด้วยนะเธอ7อะ70 71 79น่ะ ไหนใครชอบตัวไหนบ้างลองคอมเมนต์มาซิอุ้ยเลขแรกเลข1ละ1หรือ7เนี่ย1หรือ7 7หรือ1 7หรือ1 1หรือ7 1อะไร16หรอหรือ10 2ไม่ใช่2สิ6แน่เลยอ่ะ หรือ8อ่ะ หรือ9อ่ะ เอา18หรอ ไว้18อ่ะ อย่าว่า18โอ้ย18จริงๆด้วย โอ้ย18จริงๆด้วยทุกคน อุ้ยแต่เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนไอติมฝันว่าไอติมเก็บกระเป๋าแบบ กระเป๋าใหญ่ๆได้อ่ะแล้วไปค้นดูอ่ะมีเงินดอลลาร์เต็มเลยอ่ะ มีเงินดอลลาร์เต็มเลย แล้วก็เห็นพระเครื่องเต็มเลยอ่ะ18ไม่มานานแล้วเนาะ ไม่แน่นะที่รัก ชอบ815ใช่ไหม851ใช่ไหม อย่าว่านะ851ใช่ไหม จริงๆด้วยอะเธอ7จริงๆด้วยนะ7ปะ7ปะไม่7นะ เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรเนาะ ว้าว เลขอะไรอ่ะ อย่าว่านะ188หรอ เออ188อ่ะ มันซื้อง่ายอยู่นะเนี่ย ซื้อง่ายขายคล่องอยู่นะ188อ่ะ เอา เบิ้ลเหรอ รอบนี้เบิ้ลเหรอ188หรอ งั้นล่างก็เอาไปก่อนเลย70 71 79อ่ะ ขอให้ล่างมาก่อนแล้วกัน บนก็จะเป็นเลขทูปไป เดี๋ยวลงเป็นภาพไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อ๋อย188จริงๆด้วย ทุกคน188จริงๆด้วยนะเนี่ย188 188ทำนายฝัน ฝันว่า เก็บ กระเป๋าเงิน มีเงินเยอะ มีเงินเยอะ อุ้ยเมื่อคืนนี้ฝันดีมากเลยเลขเด็ด ลองดูซิ188จริงๆด้วยทุกคนเดี๋ยวติมลองดูซิ เห็นปะ เมื่อคืนเนี้ยไอติมฝันว่าเก็บกระเป๋าเงินได้มีเงินเต็มเลยเงินดอลลาร์เต็มเลย หยิบใส่แบบกระเป๋าตัวเองอะ หยิบ หอบใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองเต็มเลยอะแล้วก็มีพระเครื่องอยู่ด้วยนะเห็นไหมมันมี70นี่เห็นไหมอุ้ย66มันอุ้ยเบิ้ลนะเนี่ย23 23เป็นวันเกิดไอติมนะ นี่07 66อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เออ เลิศนะเสียนะ ทุกคนเฮงๆปังๆนะรอบนี้นะ บล็อกมิจฉาชีพก่อน ขยันมาซะเหลือเกิน โอเค ทุกคนไปละไปละทุกคนสวัสดีค่ะ